สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาทดสอบปืนสั้นอัดแก๊สมือสองกันนะครับ เป็นทดสอบก่อนส่งนะครับ แต่ว่าลูกค้าที่สั่งไปนะครับ ก็อยากให้สอนนะครับแนะนำวิธีเล่นนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็เดิมๆนะครับ ปืนกระบอกนี้จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เวลาเล่นนะครับ เอาแมกกาซีนออกก็กดตัวปลดแมกกาซีนนะครับ เติมลูกนะครับ โดยการเลื่อนเจ้าตัวดันลูกนะครับ ลงมานะ แล้วก็ใส่ ลูกไปแบบนี้นะครับ ทั้ง2แม็กเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจากที่ได้ลง คลิปเปิดกล่องมานะครับเจ้าตัวแม็กสีดำเนี่ยจะเป็นแม็กที่รั่วนะครับ ส่วนเจ้าตัวแม็กสีเงินจะเป็นแม็กที่ปากแม็กแตกนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ทำการ ซ่อมแซมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันนะครับสำหรับแต่ละตัวนะครับ ตัวนี้แม็กดำนะครับ จากที่แม็กรั่วนะครับ นี่นะครับไม่มีเสียง ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แม็กสีเงินนะครับ ปากแม็กแตกนะครับ อันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว แม็กไม่รั่วไม่ซึมเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการ เล่นนะครับตัวนี้ ทำการใส่ลูกเติมแก๊สเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ เอาแมกกาซีนใส่เข้าไปนะครับ ขึ้นสไลด์นะครับ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างนะครับ มาดูแม็กสีดำกันบ้างนะครับ พอดีว่าตอนนี้ดึกก็อาจจะทดสอบไม่เยอะนะครับนี่ 4 ทุ่มครึ่งละ ลูกหมดนะครับ สไลด์ค้างเช่นเดียวกันครับ เวลาที่นกง้างนะครับ จะขึ้น safe นะครับสองด้านนี้นะครับ ปรับพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย นี่ครับ safe ได้นะครับ ตอนที่เปิดกล่องมานะครับ ตัวเจ้าตัวน็อตตัวนี้ก็หายไปนะครับทำการ หาใส่ให้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดนะครับสำหรับเจ้าตัวกระบอกนี้นะครับ กดนี่นะครับดูดีนะครับ กดด้านนี้ลงไปนะครับ แล้วก็หมุนลงมาเลื่อนสไลด์ออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ โอเคเนาะ นอกนั้นก็จะไม่มี ปัญหานะครับ หรือว่า อะไรเท่าไหร่ที่วิธีการเล่นเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเจ้าตัวบาเลต้านี้นะครับ ก็สิ่งที่ได้ไปนะครับ ก็จะมีปืนนะครับ แล้วก็แมกกาซีน 2 อันนะครับ ที่ลูกค้าสั่งนะครับ พร้อมกับชุดพร้อมเล่นนะครับ ทั้งแก๊สนะครับ กระสุนแล้วก็ loader นะครับ เนาะตามนี้นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ส่วนมีข้อสงสัยอะไรก็เดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาอีกทีนะครับสำหรับการแก้ไขนะครับ ปัญหาไม่ว่าจะเป็นปากแม็กแตกนะครับ หรือแก๊สรั่วนะครับ ก็ทำการแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการจะส่งให้นะครับ แล้วก็จะแจ้งเลขพัสดุให้ทราบอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ